คณิตศาสตร์
มาดูการอ่านแผนภูมิรูปภาพกันนะครับ การอ่านแผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิรูปภาพ เป็นแผนภูมิที่ใช้รูปแทนจำนวนสิ่งที่ต้องการนำเสนอ โดยใช้รูปเดียวกันหรือต่างกันในการนำเสนอ เช่น รูปดอกไม้หนึ่งรูป แทนจำนวนดอกไม้ห้าดอก หรือรูปไอศกรีมหนึ่งรูป แทนจำนวนไอศกรีมสิบแท่ง แผนภูมิต่อไปนี้เป็นแผนภูมิรูปภาพที่นำเสนอจำนวนนักเรียนที่ชอบผลไม้แต่ละชนิด จากแผนภูมิรูปภาพจำนวนนักเรียนที่ชอบผลไม้แต่ละชนิด มะม่วง ส้ม กล้วย กำหนดรูปหนึ่งรูปแทนจำนวนนักเรียนห้าคน จากการอ่านแผนภูมิรูปภาพข้างต้น สามารถอ่านได้ดังนี้ แผนภูมิรูปภาพนี้แสดงจำนวนนักเรียนที่ชอบผลไม้แต่ละชนิด มีนักเรียนชอบมะม่วง ยี่สิบห้า คน มีนักเรียนชอบส้ม สิบห้า คน มีนักเรียนชอบกล้วย ยี่สิบ คน มีนักเรียนชอบมะม่วงมากกว่าส้ม สิบ คน มีรูปนักเรียนมากกว่ากัน สองรูปนะคะ